สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกกุเซอร์ครับ มื้อนี้วันหยุดอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ มาไฮ่มานาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องนี่ ของอยู่ของกิน พืชผักสวนครัว ฮั้วกินได้พี่น้อง เห็นบ่ อยู่เทิงๆก็เป็นหมากกระเจี๊ยบก็กินได้ มีเบิดพี่น้อง ของอยู่ของกินนี่ครับ เห็นบ่ ข้างตารางก็เป็ดไก่ก็ได้อาศัยอยู่ นี่คือประโยชน์ของพืชผักสวนครัวฮั้วกินได้ครับผม นี่ครับ นำมาฝากมากล่าวมาบอกมาต้อนพี่น้องครับ พี่น้องครับ อย่าเนิ่นอย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยครับผม นี่ครับผม เห็นบ่ เทิงๆก็กินได้หมากกระเจี๊ยบนี่ นี่หมากบวบก็มี ข่าตะไคร้เฮามีเบิดครับผม เอ้า มีฮอดแก้วใส่กาแฟพร้อมบาดนี้พี่น้อง ขอบคุณครับผม ขอบคุณท่าน ขอบคุณสื่อครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นี่ครับพี่น้อง อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง เห็นบ่ ฝนฟ้าก็เป็นตามาอยู่มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อ พี่น้องบ้านเฮา ขอบคุณครับผมนะครับ มื้อนี้ก็นำพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา อยู่นำฮั้วนำสวน อยู่นำท่งไฮ่ท่งนานะครับ ก็มีโอกาสนำพาพี่พาน้องมาเลาะฮั้วเลาะสวนครับผม ขอบคุณครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ